เร็วเก้าแสนหรือยัง ซื้อบัตรหน้างานได้นะวันที่สิบสอง น่าจะซื้อบัตรหน้างานได้
อืม
จะล้านแล้วล้านเถอะเขาล้านไปตั้งนานแล้ว
ดู คู่กันย้ำใด พอแต่ตำนานลิซ่าหน้าเขียวเออ
ชอบ
แต่วันนั้นสนุกจริงๆ
สนุกจริง
แล้วขับรถกระบะมาคนเดียวด้วยนะขับมาแต่งลิซ่าเฉยๆนี่
เห็นเคย
แล้วพอแบบเกือบเช้าเนาะมือเนาะ
เออพัวไปใส่วาตอนนั้นนะ
เกือบเช้ามันขับรถกระบะขับผู้เดียว
พัวไปใส่วา
หนูจะหนูจำได้ว่าโอ้ยคลิปพี่นิวอะนานมากคือเราหาที
มีนิ้วตั้งเสียงหัวมีนิ้วเหรอ ลิซ่าหน้าเขียวใช่ตำนานมากถ้าใครเคยใครเคยดูจะต้องแบบ มันสนุกมากในตอนนั้น
จริง
ขอหัวใจให้ถึงล้าน มา
ให้ไหลดังย้ายไม้พุ่งจนเกือบตำหนาทุกคอยเอา
ที่สุด
ตอนเนี้ย ฮามาก ไม่คอกับหน้าคนละสีเห็นไหมตอนนั้นไหม ช่วยพี่ใหม่ด้วยค่ะ พี่ใหม่จมน้ำฉันเป็นคนอ่านคอมเมนต์
แต่แม่เป็นคนอ่าน อ่านเมน
เบิ้งถูกเด้อหรือไหมยาย
ผู้ไทยกับไทยเนาะ
เออ
ใหญ่ฟังก่อนยามันยังไม่ถึงล้าน
หินจันทบุรีมากันเพียบอยากเจอใหม่พัชรีอ๋อ พี่ใหม่ก็จบนาฏศิลป์เหมือนกัน
ใช่ นาฏศิลป์แต้แวด
ตำนานจะยกมือขึ้นเขาสิว่าเขาตายน้ำที
ฉันจบนาฏศิลป์นะ
อะไร
นาฏศิลป์แต้แวด
อีหยัง
แล้วโอ้หลอกบุกปุทันอีกแล้ว
บอทัน
โอ้โห
เย็นเมืองถูกเมืองเทียนเดินไหม ทุกวันนี้เขาสวยแล้วว่าไม่ได้นะคะเขาไม่มีกลิ่นแล้วเขา เกลี้ยงแล้วค่ะ
อะไร
พี่กัดดอลลี่ไอพนายายรถมีคนถามพี่กัดดอลลี่ไอ
คิดอะไร หืม ก็เป็นงานไม่โป๊ไง
ถ้า ถ้าเราจะทำเราต้องทำไม่ถึงค่ะ
นี่ นี่งานไม่โป๊เห็นไหมดอลลี่ เขียนไปเลย งานแท้ค่ะ งานไม่โป๊
แบบกล้าแสดงออก
พี่ใหม่กินเบียร์ยังคะ
ยังค่ะ
เว่าปานตะกี้แล้วมีกินแถบพนะ
อุ้ยหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านเมกแล้ว
เอิน พิมพ์ฉันสั่งอันข้าว กับอัน เอา ว่าจะสั่งอันโปรตีนแหมทำไมยกเลิกฉัน
ที่รักบอกหลานเอากาแฟมากินหน่อย กินไหม ก็ตัวเองบอกว่าตัวเองอยากกิน
เออฉันก็ยังไม่ได้โดบฉันก็เลยคิดว่าฉันง่วงนอนนั่นแหละ
มาเริ่มเลย
เอาอีกแล้ว
เปิดมา ไป
อันข้าวน่ะมาส่งแล้วแต่ว่าโปรตีนเดี๋ยวเราสั่งโปรตีนก่อนเผื่อว่าเผื่อว่ามันได้ลงไปพร้อมกัน
งวดนี้ไม่ต้องพูด
เธอจะเอาของลงไปเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรนะ ดูซิว่าจะรู้จักความไหม
ดูซิว่าจะมีน้ำใจไหมบัตี
ใช่ ดูซิว่าจะรู้จักความเปล่าเขาไปพันสองหรอ เลิศไปเลย ลูก
เลิศ
พญานาคมา
<laughs>
ปูมาต่อยอีกแล้ว
มันประมาณว่ามันฝนตกไงมันก็เลยยกเลิก
ปูมา
ว่าจะไปเดินคนเดินตื่นมาฝนตก
หนักมาก
ก็เลยนอนเลย
เหมือนฟ้าถล่ม
ไม่ได้ไปสดใสอีกแล้ว
คนไหนเพชรคนไหนพลอยคะ
คนนี้เพชรค่ะ
นี่พลอยนะพลอยอยู่นี่เองเพิ่นว่า
เป็นว่า
พลอยอยู่นี่เอง
ยัง ยังเบาเป็นจังน้อยกับร้องเพลงตึง
อืม
ว่าได้เรียน
สวยชัดปัง ลอง
ยังบอกว่าในท่องไหมว่าหมายไหม
อืมตอนนี้กำลังเว้าเรียบเรียงประโยคว่ามันถึกแบบว่าเว้ากลับไปกลับมาแหม
โอ้
ดูซิว่าจะรู้จักความไหมแม่นขอยอยากรู้ว่าผู้ใดส่งพญานาคมาให้เราอ่ะ
ที่สุดสามหัวนี่ชนะเธอแล้วนี่
ยี่หลีนี่
มาเลยพี่พญานาคพี่ภาษาอังกฤษ
แต่ก็ไม่รู้นะอันไม่ไม่ไม่รู้ว่าพิมพ์ไม่รู้ว่ามันจะรับหรือเปล่าเนี่ยแต่ข้าวอ่ะน่าจะอยู่ฟอนต์เป็นซูชินะ
เขาใส่สีเขียวบ้างสิ
เอาไปลงเอาลงไปได้เลย
เอาเขาเห็นอย่างก่อนเขาเห็นทรงหนีบลอดสร้างจริงใจสร้างจริงใจแย้ง
อันไหนนี่
เอามือเอาน้ำมามาใส่แม่บ่ได้น้ำมาซีทูซี
ดาวยามราตรี
เปิดน้ำ
อุ้ยเท่ากันอ่ะเป็นไปได้ไง
เอา ไม่เขาแซงไปแล้วใครไปส่งพญานาคให้อรดีส่งมาให้ฉัน
เอ้า มาแล้วพี่นิ่มแหมหายไปนะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
หมื่นแล้ว หมื่นแล้วฉันได้อะไรอ่ะ
นี่ขอบคุณค่ะเอาได้อะไรอ่ะ
เอาฉันได้อะไรฉันได้หมื่นอ่ะ
มีรูปแมวอ่ะพี่สุวารีขอบคุณค่ะคิมมี่
โอ้ อุ๊ย
ใช่เลย
ตาวลิโคมาแล้ว ตาวลิโคมาเลยรถไฟมา
ดาวลิโค
ตาวลิโคมาแล้ว มอเตอร์ไซค์มานี่เจอเลยเจอตาวลิโคเลย เอิญสิริชัยมา
เทศกาลเที่ยวพี่ไมค์
อุ้ยไปทางนู้นแล้วน้องไปทางนู้นกลับมาน้องกลับมา น้องกลับมาหาพี่
อ๋อ
น้องอะไรภาษาอังกฤษที่ไปส่ง อันนี้ให้เธอน้องไปหาเธอแล้วกลับมาหาพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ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  อยากขึ้นไลฟ์แบบเป็นกิจจลักษณะจริงๆนะเนี่ย ปื้อเขาคือได้มังกรเถอะวะ
อ๋อ โอเคอ่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวคุยกับรายการแป๊บนึง
โอเคค่ะ
โอเคจ้าบายทุกคนเดี๋ยวคุยธุระแป๊บนึง
เอา แล้วถ้าออกเราก็วินสิ ใช่ไหมพอออกเราเราเราก็เลยชนะใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เราชนะ <laughs> โอ้ย แพ้ฟาวใช่ไหมใช่ โอ้ยชนะเฉย ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ กำลังใจ เราเจอพี่อันอยู่ตลาด ตลาดโพอืม เคาะใจต่อฟ้าล้านสามแล้วอ่ะ เหมือนเคยไลฟ์อยู่ครั้งหนึ่งแล้วมันแบบได้ได้เคาะใจไอ้นี่อยู่ เจ๊ก้อยส่งสิงโตไปแล้ว สองล้านสองล้านอีกสี่สิบสี่วิเราน่าจะเล่นต่อ เนาะ แกคงมีธุระแกคุยอินเสิร์ตกับรายการมั้ง คิดถึงพี่แอนจากตาคลีพี่ใหม่มาคนล้นมาก เดือนหน้าโอ้ ที่ไหนนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาจากไหมพัชรี ชวนแกขึ้นไลฟ์ไง